ผู้ตรวจการแผ่นดินได้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนกว่า 30 ราย ที่ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินอย่างต่อเนื่อง ยาวนานกว่า 20 ปี ในพื้นที่บ้านทุ่งขามจังหวัดน่าน แต่ไม่สามารถออกโฉนดที่ดินตามโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินได้ เหตุเพราะยังไม่ชัดเจนว่าที่ดินดังกล่าวคาบเกี่ยวกับแนวเขตป่าสงวนแห่งชาติ หรือที่ดินของรัฐประเภทอื่นหรือไม่
จะลงทุนอะไรลงไปก็กลัวว่าจะลงทุนแล้วไปแล้วก็สูญเปล่าเพราะว่าที่ดินก็ยังไม่มีโฉนด
น่าจะ40-50 ปีที่รอมา
เราอยากได้ไว้ให้ลูกให้หลานได้มีโฉนดที่ดิน
เพราะเราไปมาหลายที่แล้วคำตอบที่ได้ก็ให้รอความชัดเจน เราก็ไม่รู้ ว่าจะให้รอไปถึงไหนค่ะ
ปัญหาความไม่ชัดเจนของแนวเขตและการทับซ้อนของที่ดินของรัฐ เป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลต่อนโยบายด้านการบริหารจัดการที่ดินของประเทศ และเป็นเหตุของความขัดแย้ง และข้อพิพาทเรื่องแนวเขตระหว่างหน่วยงานของรัฐกับประชาชน รัฐจึงได้มีนโยบายปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐ แบบบูรณาการมาตราส่วน 1:4,000 หรือ One Map มาใช้บริหารจัดการเพื่อให้แนวเขตที่ดินของรัฐมีความชัดเจนถูกต้อง
ที่เราไม่สามารถที่จะออกโฉนดที่ดินให้กับราษฎรบ้านทุ่งขามได้เนี่ย เนื่องจากแนวเขตป่าสงวนไม่ชัดเจนเพราะว่าเมื่อปี 63 ขีดไว้อีกตำแหน่งหนึ่ง และปี 64 ขีดอีกตำแหน่งหนึ่ง บริเวณที่ดินที่ราษฎรร้องขอให้มีการออกโฉนด อยู่ระหว่างสองเส้นทำให้ ไม่ชัดเจนเรื่องแนวเขตป่าสงวนทางสำนักผู้ตรวจการแผ่นดินก็มีหนังสือแจ้งมาที่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเพื่อที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เข้ามาบูรณาการร่วมกันในการแก้ไขปัญหา
ผู้ตรวจการแผ่นดินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อธิบายให้ประชาชนทราบถึงข้อเท็จจริง ข้อกฎหมาย ระยะเวลาในการดำเนินการ เพื่อให้เกิดความชัดเจนและเข้าใจร่วมกัน และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาให้เป็นไปด้วยความรวดเร็ว ต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งให้แก้ไขปรับปรุงหรือยืนยัน ข้อมูลเส้นแผนที่แนวเขตที่ถูกต้อง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาและอุปสรรคระหว่างหน่วยงานของรัฐด้วยกัน หรือกระทบต่อสิทธิในที่ดินของประชาชน
ป่าไม้ก็ส่งข้อมูลให้เราว่าได้ข้อยุติแล้วก็คือเส้น ที่ขีดปี 63 เป็นเส้นที่ตรงกับแผนที่แนบท้ายกฎกระทรวงในการกำหนดเขตป่าสงวน เพราะฉะนั้นพื้นที่ของราษฎรบ้านทุ่งขาม 30 แปลงตรงนี้ ก็อยู่นอกเขตป่าสงวนแล้วก็ได้ทำการมอบโฉนดให้กับพี่น้องประชาชนทั้ง 30 แปลงเรียบร้อยแล้ว
ดีใจมากครับตอนนี้ที่ได้โฉนดขึ้นมาจริงๆแล้วครับ
ได้รับเอกสารสิทธิ์ตรงนี้เพื่อมอบให้ลูกหลานต่อไป
ช่วยเราได้จริงๆค่ะสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน